ฮัลโหล สวัสดีฮะทุกคน อันนี้เกม Multiverse of SUS อัปเดตใหม่ เรียกว่าอัปเดตฮาโลวีนได้ไหมก็ได้อยู่นะ เพราะมันปีตอนนี้มีฮาโลวีนอีเวนต์อยู่ งั้นเดี๋ยวเราพูดกันทีละทีละอย่างเลยดีกว่า ตอนนี้มีสองตัวละครที่มาใหม่ในตอนอัปเดตครั้งนี้ นั่นคือ Reaper Sans แล้วก็ Reaper Chara สองตัว อ่า ก็เนี่ยข้างๆนี้เลย Reaper Chara เขียวแดง แล้วก็อันนี้คือ Reaper Sans เราก็จะมาดูรีวิว skill ของแต่ละตัวกันเลยดีกว่า อ่ะ ตัวของ Reaper Sans มีเลือด สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ Reaper Chara มี
มีเลือดสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โอเค มา เดี๋ยวดู skill แรกก่อนเลยละกัน skill แรกก็คือ Bone Zone ก็กระดูกสีดำ ยิงกระดูก Slam ก็คือเป็นการ dash แล้วก็ไปทุบข้างหน้า dash ทุบ นี่แบบนี้ Death Gloom ปล่อยสีดำ มีกี่โดน damage ไหมไม่โดน โอเค
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
Gaster Blaster ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ เคียวหมุนเคียวอันนี้ อ่า Slash ก็เป็นฟันขึ้นสีดำไปข้างหน้า แบบนี้ Immortal ก็คือทำให้ตัวเองเป็นอมตะ
อวตารทิพย์
แต่มันอมตะที่ว่าบางครั้งยังโดน damage อยู่เลย
อืม
อ่า แล้วก็ shortcut ก็นั่นแหละท่า dash นั่นแหละ และตัวของเนี่ย Reaper เนี่ยมีร่างสองด้วย ก็คืออันนี้เลย God of Death หรือพระเจ้าแห่งความตาย ก็แปลงกันเลยแล้วกัน นี่ร่างจะเท่มาก นี่จะเป็นแบบนี้มีปีก เปิดดวงตาเวทแล้วก็เคียวก็ออกสีฟ้าด้วย เลือดเพิ่มมาถึงหกร้อยยี่สิบห้า คือตอนนี้ร่างนี้จะเลือดเยอะกว่า Reaper Chara
อืม
เอาล่ะ มาดูเรื่อง skill กันเลยดีกว่า skill แรกก็ยิงกระดูกเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นการยิงกระดูกแบบกระจายด้วยการฟันเคียวออกไปทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ Bone Zone กระดูก เหมือนเดิม Dash Slash ก็เป็นการ dash แล้วเข้าไปฟัน แล้วก็ทุบพื้น อ่า ต่อไปก็ Death Gloom แต่ครั้งนี้จะเป็นการทุบแล้วไปข้างหน้าเป็นทางยาวที่เป็นสีดำแบบนี้ Death Slash จะเป็นการฟันระยะใกล้เป็นวงกว้าง ฟันเป็นสีฟ้า อ่า Death Slash ใช้ไปได้อีก รีนานจังเลยแม่นี่แบบนี้อ่า ต่อไป Gaster Blaster ก็จะเป็นมีสีฟ้าเสริมขึ้นมาด้วย หมุนเคียวอีก แต่ว่าอันนี้จะมีสีฟ้าเพิ่มเหมือนกัน แล้วเหมือนจะมีระเบิดทีหนึ่งด้วย
โอ้ยโดน damage
อ้าว ถึงเลยเนี่ย ไม่นะ <laughs> โดนนิดนึง โอเค Slash ก็จะเป็นการฟันสองครั้ง อ่า จากตอนแรกที่ฟันครั้งเดียว Immortal ก็อมตะทิพย์เช่นเคย <laughs> มันไม่อมตะจริงอ่ะ
อย่าบูลลี่เขาดิ
<laughs> แล้วก็ Shortcut ติดไหมเนี่ย เอาติดเว้ย โอเค
เนี่ย
อ่าส่วน
มันก็แกนะนายจะฆ่าความตายอย่างนั้นเหรอ
<laughs> แกจะฆ่าความตายอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
อ่า ต่อไปเรามาอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่า Reaper Chara นี้
อืม
เนี่ย Reaper Chara เออ
โอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอเค ให้ให้ดูได้ใกล้ก่อน นี่ก็แบบนี้เลย อ่า เออ ลืมไม่ดูรายละเอียดของ
ก็จะมี
Reaper เลย อันนี้ Reaper ประมาณนี้แหละ จริงก็เห็นกันแล้วล่ะก่อนหน้านี้ อ่า
อืม
โอเค มา ไหนดูดิ Chara มีอะไรบ้าง skill
อ่ามีทั้งหมดเก้านะก็จะมีอ่ะแดดนี่
แดช
เอ่ออันนี้ระวังนะ
โอเค
Dome of Hate
อ๋อ โดม อ่า ก็จะเป็นการสร้างโดม แล้วสร้าง damage แบบต่อเนื่องถ้าเกิดคนอยู่ข้างใน อ่า
ใช่อันตรายเด้อนี่อันนี้ก็เป็น Hate Ball
โอ้โหลูกใหญ่มาก
ชเวบ
<laughs> และแรงด้วยนะ
แล้วท่าที่ท่าที่สี่ก็ชื่อของเคียวเลยอะเนี่ยเคียวง่ายๆเลย
เขียว
ตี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 
ไหน
อ่ะก็ไม่ติดโอเค
อ๋ออ๋อ ก็จะเป็นการฟันเคียว โอเค
ได้อ่ะแล้วก็หน้าต่อมาก็จะเป็น Reaper Strike อย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จะเป็นพื้นสีดำ
ใช่แล้วก็อีกท่าหนึงก็จะเป็นท่าที่ห้าท่าที่หกเป็น Reaper Vortex
อ๋อ เป็น เป็นเหมือนคลื่น สีแดงแดงดำดำเหมือนคลื่นลมเลยอ่ะ เออ
ใช่ท่าที่เจ็ดก็ Slash นะตีระยะไกลเหมาะอยู่
อ่าสแลชเป็นสีแดง อืม
ท่าที่แปดเป็น Teleport Slash ชเวบ
อ๋อ ก็คือว้าไปฟัน โอเค
ใช่แล้วก็ Nitro แบบเอาไปไหนวะ
อ้าว อืม
อ๋อฉันกดตรงเรื่องดีกว่า
มา มาตามเมาส์นะ
อ๋อตามเมาส์เหรอ
อ่า ก็จะเป็นการปล่อยมีด
อ่ะ
แค่นั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แค่นั้นแหละหมดแล้ว
เอาหมดแล้วนะ
ไม่มีเฟสสองอะไรทั้งสิ้น
โอเค คาร่าไม่มีเฟสสอง ต่างจากริปเปอร์เนี่ย Reaper Sans นี่มีเฟสสอง
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปตรงที่นั่นดีกว่าไหมตรงที่บอส
เจโอเค
เดี๋ยวเราไปพูดพูดคุยตรงนั้นอีกเพิ่มเติมก็ได้รับ Reaper Chara นั้นคือเราต้องตบตีบอส Reaper Chara ให้ได้นะซึ่งจะ spawn ทุกๆสามสิบนาทีใน Judgment Hall ก็คือถ้าเราตีเสร็จเราวิ่งเข้าไปใกล้ตรงดวงยานของนายใช่ไหมเราจะได้ achievement มาแล้วเราก็จะสามสามารถไปรับเอาตอนเอาตัวคาร่ามาใช้ได้
อืม แล้วก็นอกจากคาร่าก็ได้นี่ด้วย
นั่นแหละ
Reaper Sans Phase สอง Reaper Sans Phase สองก็ต้องการไอ้นี่เหมือนกัน Achievement ของของ Reaper Chara ถ้าเกิดไม่มีก็จะซื้อได้แค่
อืม
Reaper ร่างแรกอย่างเดียว แล้วก็บอสนี้เป็นบอสอีเวนต์ เนื่องจากว่ามันเป็นบอสอีเวนต์ใช่ไหม ก็คือมัน อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีการหายไปหรือเปล่า แต่ว่ามันเขียนว่าเป็นแค่ Halloween event อาจจะหมดในอนาคตได้ อาจจะแบบว่า เออ เขาอาจจะเอาบอสออก
แล้วก็คุณคิดเหมือนกันว่าว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนด้วยเช่นกัน
เออ
จะลงตอนอีเวนต์ไปแล้วหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> นั่นแหละนะ
เจงตัวของ skill ของ พวก Reaper Chara ก็คงเห็นไปแล้วแหละคร่าวๆเนาะก็จะมีทั้งหมดเก้า skill นี้
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วที่จะเห็นจะใช้ใช้ก็จะเป็นพวกโดมพวกพีเฮดบอล Reaper Style Reaper Ball เทคเนี่ยมันจะใช้ส่วนส่วนใหญ่จะใช้พวกนี้ที่เห็นนะ
ใช่ มันใช้สแปมบ่อยมากเลยล่ะ
แปมบ่อยขี้ไห
เอาล่ะ เดี๋ยวก็เราก็จะมาดูตัวของบอสด้วย ก็เดี๋ยวรอบอสเกิดกันแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็รอมาสักพักใหญ่แล้วก็เกิดมาแล้ว แล้วมันก็กำลังปล่อยท่ามาด้วย
ปล่อยได้มาได้นะประเด็นอะ
ทางผมแล้วก็เลือกเป็น Murder และอันก็เลือกเป็นอิงร่าง อ่า อิมบูเลตมา มาต่อสู้
ใช่แล้วก็ได้ปักแกงมาด้วย
ได้บั๊กเลย อยู่ดีทางฝั่งอิงก็มี skill ของ Murder เฉยเลย
<laughs> เขาเรียกว่าเวลาแปลงอะมักจะแบบเกิดอะไรเสมอไม่เป็นทุกตัวเลย
โอเค มาเรามาจัดการกัน
โอ้ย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 
เนี่ยก็อย่างที่มันกำลังอัด skill มา เลือดมันเท่าไหร่นะ อ่า เริ่มต้น แปดพัน มันมีเลือด แปดพัน ตามนั้นแหละฮะ
เนี่ยเราต้องแบบว่าให้มันเดินเข้ามาในเอ่อ บนเวฟของเรา
นี่วนเวฟมา
นี่แล้วเลือดมันจะลดไปเยอะจังเลย
ลดเยอะเมื่อกี้ ห้าร้อยกว่าเลยมั้ง
เออนั่นแหละ
โอ้ชิต
ถอย
เอ้าไม่โดน โดนนิดหนึ่งโอเค โอ้เฮกบอล โอ้ my god
โอ
โอ้
เคหลบหลบ
อื้อ โอ้ฮิวให้โดนอยู่โอเค
ถอยมาก่อน ถอยในที่นี้คือฉันล่อตีนแล้วก็ ไปหาโซต่อ
โอเค
ถอยไป
แกสเตอร์บัสเตอร์รัวๆ
ตัวลงไปเถอะ
โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่
ตัวบ้าไปเถอะโอเค อ่ะนี่วิ่งกันมาเลย <laughs> ดูเลือดดิรถเองรัว เดี๋ยวมาหากันมาหาหน่อยมาหาหน่อยมาหาหน่อย
โอเค โอเค
โอเคเลือด
ชึบ หลบแป๊บ Random Buster วนสปินไป อันนี้ของพาไปรัส
โอ้ฉันโดน
กำ
โอ้ย
ไหวเป้า ไหวเป้า
ให้มันวิ่งตรงมา โอ้ยเสียเลือดเสียเลือดเสียเลือด มาหาหน่อย
โอเค โอเค โดนเพิ่มเลือดแล้วก็ลดเลือด
ฮิว เออ ต้องคอยปนเวฟโอ้ย
พี่ก็ตอนนี้ก็ถ้ายังไม่จำเป็นพี่ก็ไม่แปลงร่างตอนนี้
ให้มันวิ่งมา
อืมเนี่ยพี่ก็มีบนโซนอย่างเดียวตอนนี้
โอ้เต็มเต็มเลย
นี่ อ่ะโดนเวฟบนโซนผสมกันเมื่อกี้นี้ นี่ บัตเตอร์
ไปนี่ โอ้ไปนู่นเลย ถอย นี่ โอ้ย
แม่งเลยไปเสกโดนอยู่ตรงฝั่งอันพอดีด้วยนะประเด็นอะ
บัตเตอร์นะ โอ้โหเรือฉันจะหมด
โอเคงั้นพี่แปลง hyper ด้วยเลยแล้วกัน
โอ้โอ้โอ้โดนเต็ม
โอเค Hyper Slash
นี่ จริงๆก็โซนถอยมาแล้วก็แบบว่าให้มันโดนรัวๆเลยก็ได้ บนเวฟอะ
ประเด็นคือ shortcut ไม่ติดอ่ะ
เออ โอ
อ่านี่สอง้คนพร้อมกันนี่
ฉัน ฉันฉันเสียเลือดฉันเสียเลือด เหลือนิดเดียวแล้ว
โอเคนี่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 
แล้วคอยหลบไป
ใกล้ตายแล้วพี่จะตายไม่นะเออเออเออพี่ยังเอือดไว้อยู่อันล่อ <laughs> อันล่อ
โอ้โหโอ้ เอาไป
ตายไหม ยังไม่ตาย
มันไม่ตายมันไม่ตาย
เลือดเหลือเท่าไหร่วะน่ะสี่ร้อย
ยี่เป็น จะคิดแล้วจะคิด เลือดตาย
โบนสปิน
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
คนหนึ่งน่าจะตายแล้วเหมือนกัน
โคตรแย่เลย
มันเก่งมากจะตายแล้ว
เป็นดัดไปหาเดี๋ยว โอเค
แล้วอย่าเพิ่งฆ่ามันด้วยเอื้อแตก
ทำไมอ่ะ
จะมีอันนี้ไงจะได้ให้คนอื่นดูด้วยไงว่าเออตอนตายมันเป็นไง
โอเค
ขอต่อยมึงสักทีนึงสิอีสแลช ใกล้ตายแล้วอื้อ ต่อย อืมสแลชต่อ เหลือ <laughs> ต่อยอื้อ อ่านี่มันก็จะ drop เป็นดวงวิญญาณสีแดงมาอันเก็บเลย และนี่ก็คือ achievement ก็จะเป็น achievement ถ้าเกิดเราแตะดวงวิญญาณอันนี้ ตามนั้นแหละ อ่านี่ก็เป็นอ่าโดยรวมทั้งหมดของเกมนี้ ก็คือมีอัปเดตสองตัวแล้วก็มีบอสใหม่ ก็คือบอสของ Reaper Chara นั่นเอง ก็มีเท่านี้แหละฮะโอเค สำหรับอัปเดตของ Multiverse of SUS ก็คงจบลงเท่านี้ เนาะ เออเออเจน
เออเหรอ
โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub แล้วก็กดติดตามช่อง Shirone Anna ด้วยนะฮะ อ่า ก็ อุ้ย <laughs> จะพูดอะไรทิ้งท้ายไหม
ไม่มีอะ
ไม่มีนะ โอเค งั้นก็ไปเจอข้างหน้านะครับทุกคน
บุ๋ย
บุย